โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับช่องภูมาแล้วมาส่องสาวบิโก้ไร ต่อจากคลิปไปแล้ว EP 2ดีกว่านะครับผู้ชม โอเคไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะพี่อม ไม่เหงา ขอบคุณนะคะพี่แมน
จะเป็นน้ำใจใจ
จุ๊บ
ไหน
เออ
ในเบลอ
พี่แมนทานข้าวยังคะพี่แฟนกินข้าวยัง พี่โอมทานข้าวยังคะ
รักพี่ภูมินะโอ้กูรักเขารักกูอะครับดูไว้
สวัสดีค่ะ พี่
รักพี่ภูมิมาแล้วครับ
เซ
น้องๆ
เว่นอ่านไม่ออกนะคะ
แจ๋วเลยครับรักพี่ภูมิมาแล้ว
Welcome ชี
เจไลครับ
เมไอ
พี่ภูมิมาแล้วรักที่สุดในโลก
อะไรวะ ได้ โอเคมิสเตอร์
ได้รักพี่ภูมิโอเคไม่รักนะ
โอเค
รักนะ บ๊ายบาย โอเคครับช่วงนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe แบบนี้ไลฟ์ก่อนบ๊ายบาย